สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมะลิ Miso Channel มื้อนี้จะมาแกะกล่องตามคลิปเลยเด้อ อันนี้มันให้หลานสาวแกะออกเนาะ เพราะว่าบ่มีขาตั้งกล้อง สำหรับสิ่งที่เราจะมาแกะมื้อนี้ จะเป็นสร้อยไข่มุกซึ่งลุ้นอยู่ในหอยนั่นเอง อันนี้จะเป็นกับทางนอกเนาะ ส่วนทางในเราไขออกมา จะมีสร้อยให้เราเส้นหนึ่งและมีเป็นกับที่ใส่หอยไว้ อ่าแกะอ่าใส่คอออกมาเบิ่งแล้วเนาะ ตัวนี้ใส่คอตัวนี้ไขได้เนาะ เวลาเราจะไขแม่นเราจะปลดสายแล้วเราจะกดปุ่มเครื่องกลางหั้นเนาะ แล้วมันจะไขออกมา อันนี้แม่นเราบ่มีขาตั้งกล้องเด้อ ก็เลยได้เฮ็ดแนวนี้ ต่อไปเนาะจะเป็นกับที่บรรจุหอยนั่นเอง อันนี้เขาเจ้าแช่น้ำมาให้แบบนี้เลยเนาะ เวลาไขก็คือไขกับฝาปลากระป๋อง ส่วนมุกเนาะจะมีห้าสี เดี๋ยวเรามาลุ้นว่าเราจะได้สีใด เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะนำกันเนาะ สำหรับผู้ที่แกะเนาะให้ระวังมือเด้อเด้อทุกคน เพราะว่ามันแข็งแรง แล้วก็เปลือกหอยเนาะจะมีความคม ซึ่งเราเองก็ได้ใช้มีดแซมเนาะมาแกะ อันนี้ขอบใจหลานสาวเลยที่ว่าจับกล้องให้และเราก็บ่ช่างจับปานใดเนาะ อ่ะทุกคนมาลุ้นนำกันเนาะ การแกะนี่ก็ยากยากเนาะ กว่าสิไขได้เนาะ เพราะว่าเปลือกหั้นทั้งบางแล้วก็แข็งเนาะ แกะตอนทำอิฐนั้นคิดว่าจะบาดมือแล้ว แต่ว่าเอามีดแซมมาช่วย หลานสาวก็ลุ้นนำอยู่เนาะว่าโอ้ยจะได้หยังเนาะแกะนี่นะอ่ะทุกคนเห็นบ่เห็นเนื้อหอยบ่ทางในเนาะ จะเห็นเนื้อหอยก่อนเราก็พยายามแกะเบิ่งแต่ความคมของเปลือกเนาะ พยายามเด้อถ้าผู้ใดให้เด็กน้อยแกะนะ ถ้าดีแท้เนาะเราควรจะเอาห่างไกลจากเขาเจ้าเด้อแบบนี้ อ่าแกะออกมาแล้วเนาะ เปลือกหอย ก็จะมีโอ้ยไข่มุกตกแล้ว โอ้โห ไข่มุกออกมาแล้วเด้อทุกคน อ่ามาเบิ่งนำกันว่าเราได้ไข่มุกสีหยังเนาะ มีแท้ๆเนาะไข่มุกนะ อ่ามาเบิ่งระดับสีก่อน อ่าน่าจะเป็นสีสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวไปใส่ให้หลานเรากันเลย
ได้แล้วสร้อยไข่มุก
สวยไหม
สวย
ชอบไหม
ชอบ
ดูสิ
ดูสิ
น่ารักจัง ขอบใจที่เบิ่งคลิปเด้อ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เด้อ